สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวใจ Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแต่โดนแล้วเนาะบ่เห็นลงคลิป <laughs> ก็เนื่องจากว่ามีอุปสรรคหน่อยหนึงนะพี่น้องก็คือมื้อนี้เนาะก็มีอย่างหนึ่งมาให้แม่พี่น้องอย่างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฉลยตำหลังเฉลยสู่พี่น้องเบิ่งตำหลังเดี๋ยวเดี๋ยวลงจากรถก่อนลงมาจากรถแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็พบพ่อบ่ใจอยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แดดแห้งเนาะพี่น้องเนาะแดดแห้งเฮ็ดเฮือนทางหลังนี่ก็อันนั้นอยู่เนาะก็สิได้เจาะเจาะเป็นระยะระยะเพราะว่าคายเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนำอีกอย่างก็เครื่องของเรายังบ่ทันมีครบเนาะมื้อนี้คือว่าแหละเดี๋ยวมีแนวมาให้แม่บ่ฮู้ว่าอีแม่อยู่ไสพ่ออีแม่อยู่ไสมีแนวสิมาให้ลาวมีแนวสิมาให้ลาวบ่เห็นบ่เห็นอีแม่อ้อๆแม่กำลังย่างมาพี่น้อง
ไม่ตายจ้ะโทรศัพท์พ่อให้ของลูกเลยว่าจะคิดจะหิว
อิหยังแม่
เนาะโทรศัพท์เครื่องของอะไรที่สีหาย
มีแนวสิให้แม่
สบายดี
<laughs> มีแนวสิให้บ่เด้ปะเข้าในปะนั่งอยู่นั่งอยู่เตียงพู้นอากาศถือว่ามื้อนี้ร้อนหลายพี่น้องร้อนหลายร้อนแรงขนาดเลยว่ะ
อืม
ไปยังแม่เมื่อกี้นี่ไปยัง
ไปจอบเขาเจ็บเป็น
ไผเป็น
แต่ตันท้องคือพออีพออีหมอนพออีหมอนพออีพออีแกด
ไผ อืมเอามือลงอ้าวเป็นอิหยังน่ะ
ท้องคือ
ท้องไข่
อ่า
เออแล้วไปเยี่ยมหั้นเนาะ
เออไปเยี่ยมกับเยี่ยมแต่ชื่อนะคนยังอยู่แต่บ้านพระเฒ่าบางหนาพอ
ไปปัวบ่
เออ
อืม
เยี่ยมเขาซื่อๆแต่จะไปจอบเขา
อืม
ถามเขาเขาว่าหากก็โยบตีนท้องเสียยัง
แล้วก็เป็นนี่บ่
เออหากก็เป็น
เออเป็นไวเป็นว่าเนาะ
เออ
มื้อนี้พี่น้อง มีแนวสิให้แม่ เดี๋ยวสิเซอร์ไพรส์พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟัง มีเงินมาให้ <laughs> เดี๋ยวสิเซอร์ไพรส์อีกล้านหนึ่ง แม่จับไปดูนั่นน่ะลองนับเบิ่งดูจักใบลองนับเบิ่งเจ้าลองนับเบิ่งเจ้านะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
ลองทอดเงินผู้ใดแม่
แล้วแม่ก็บ่จัก
เอามาให้แบบตั้งใจนะบ่แม่นเงินเฮาพี่น้องเงินเอื้อยเงินไอ้วัน
เงินมาอีที่เงินไอ้วัน
เงินไอ้วันเงินของเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลูกเราอยู่นำอีแม่อยู่เทิงเฮือนเด้เด็กน้อยเขามาอยู่นำแม่ แต่บัดนี้ฮอดเดือนมาแล้วแม่เขาฝากมาให้ฝากมาให้แม่ฝากมาให้พ่อแล้วก็ฝากมาให้ลูก กินนำกันซื้ออยู่ซื้อกินเพราะว่า อยู่นี่น่ะบ่ค่อยสิ ได้ไปตลาดอิหยังพอปานใดเนาะ หน่อไม้หน่อตอกเขาหาเอาเด้
หาเอาหรือไหมกะ หาก็ได้แต่เออ
อันนี้บ่แม่นเงินเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ซอกซอดคือกันเดี๋ยวนี้นะ เงินแม่คที่ จำนวนหนึ่งล้านกีบถ้าเป็นเงินบาทประมาณหมู่สาม สามพันนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ฝากมาให้ เด็กน้อยซื้ออยู่ซื้อกิน เอ้าตอนนั้นแหละ
เออสบาย
เสื้อผ้าซื้อ
สบายดีสบายดี
สบายดี
เดี๋ยวเฮามาต่อ
จำนวนเล็กน้อยเนี่ยให้ไปซื้อ กิน
จะสิไปซื้อหยังให้เด็กน้อย
เขาจะไปซื้อหยังซื้อหยังซื้อ
ซื้อของกินบ่
อืม ซื้ออีหยังเขายากอีหยังเขาก็ซื้อ
ซื้อ
เฮ้ยทีฮะ
อันนี้นะ
ยังแต่เป็ด ให้ไปซื้ออยู่ซื้อกิน
อีพ่อไปแสนหนึ่ง
อ่า
เอาไปเปลี่ยนบีรถบ่
ครับผมเนาะ
บีรถแตก
นี่แหละ ยังแต่เป็ด เดี๋ยวเขาซื้อกาแฟเขาค่อยแน่กาแฟนมอันนึงก็ให้แล้วเขาซื้ออยู่ซื้อกิน ซื้อกระเล่มซื้อหยังก็กินนั่นแหละขนม
ร้อยก็ไปวัด
เราไปวัด
เราก็ไปวัด ไปบะไปแก้บะแก้บน
วัดอันใด
วัดป่านี่ล่ะ
ไปมาแล้ว
หึ ยังมันบ่มา เดี๋ยวเราสิอันนั้นต่อกัน เด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่ใจสิเว้า เพิ่มเติมหน่อยหนึ่งเด้อ ก็คือผู้ใดที่ติดต่อมาหาบ่ใจทาง ไลน์ เนาะแต่บ่ใจบ่ได้ตอบเนาะ ก็คือ บ่ใจนะโทรศัพท์เพพี่น้อง โทรศัพท์ที่เอาไว้ลมเวียกลมงานมันมันเพ เป็นเครื่องที่แบบว่าสำคัญที่สุดเลยนะมันเพไปแล้ว ก็ตอนนี้ยังกู้ข้อมูลยังบ่ทันได้พี่น้อง ข้อมูลอยู่หั้นน่ะถือว่าหลายครบ ครบหมดทุกอย่างเลย นับแต่ศูนย์ถึงร้อยพู้นล่ะ แม่นอยู่รวมในเครื่องนั้นหมด โทรศัพท์มันเพสภาพเพส่ำใดเนาะเดี๋ยวสิเอารูปขึ้นให้เด้อพี่น้องเด้อ เอารูปขึ้นให้ ก็ผู้ใดอยากติดต่อมาหาก็คันว่าตอบทาง ไลน์ ส่งมาทาง ไลน์ ก่อนก็ได้เพื่อว่าจบคลิปนี้แล้วบ่ใจสิลองกู้ข้อมูลเบิ่ง เพื่อว่ากู้ได้เนาะคันกู้ได้ก็ นั่นเทื่อหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าในตอนนี้ยังบ่ทันกู้ได้ เพราะโทรศัพท์มันหมุนเด้ ก็คือ ถ้าพี่น้อง คนใดอยู่ฝั่งลาวเนาะ ถ้าว่าอยู่ศูนย์ Oppo พี่น้องเพราะว่าเราใช้ Oppo Reno หก ห้า จี เนาะเป็นเครื่องที่ว่าเราผูกพันแรงอะนะ บ่ใจตอนนี้ก็หาซื้ออยู่ไสก็ซื้อบ่ได้ ตอนนี้นะ Reno หก ห้า จี นะ มันเป็นแบบเครื่องที่เราผูกพัน มันเป็นเครื่องที่แบบแบบมีความหมายสำหรับเรานะ ถือว่าถือว่าหลายเลย ถ้าผู้ใดได้ก็ฝากติดต่อมาได้เด้อพี่น้องกับราคามาเลย ก็จะได้มือหนึ่งพี่น้องมือสองก็ยังบ่อยากได้ เพราะว่ารุ่นอื่นก็มีอยู่ที่ราคาพอๆกันแต่ว่าสเปคมันสิแรงกว่าเก่าเนาะแต่ว่าเราก็บ่อยากได้เราจะได้ ตัวนี้ถึงว่ามันจะอาจจะบ่แรงเนาะ แต่ว่าเรามักดีไซน์มัน อยู่กับเรามาหึงหั้นแหละ ถือว่าเครื่องหลายปีอยู่ บ่ต่ำกว่า ปีกว่าพู้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวรูปเดี๋ยวหยังก็เดี๋ยวบ่ใช่สิ เอาขึ้นให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้เนาะเดี๋ยวตอนแลงๆว่าสิพาทีมงานเฮ็ดกิจกรรมอิหยังอิหยังก็ เดี๋ยวบ่ใจสิ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เนาะ ตอนนี้ ตัวเฮือนชานบ้านช่องก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็ว่าเครื่องที่เรามี อันนี้เป็นเครื่องที่เรามีเนาะที่เราเฮ็ดนี่ เบิ่งเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ่งลูกหลาน อีแม่
คันเอาคันเอาเฮอหัน กับซื้ออย่างกระตันซื้อมาเฮอเพิ่นเฮอหันเฮอเพิ่นนี่บ่ต้องกินก้อนไปข้อเอิม ไปข้อเอิมบ่ให้กิน บ่ให้ลักกิน ข้อใหญ่ นี่ ข้อนี้มานะ แล้วเขาเอิมมาไปข้อเอิมข้อนี้
เบิ่ง
ไปข้อนี้เขาว่า
มีแต่ลูกบ่มีพ่อมีแม่หมดพี่น้อง <laughs> ไทบ้านเขาเว้าว่า สถานสงเคราะห์ลูกกำพร้า
กินแต่สามก้อนลักกินของเขาของกูของเออของน้อง เขาฟังอยู่จะลักกินแล้วชาตินี้เราเป็น
อ๋อลูกหลานไปซื้อของกินได้หั่นใด
ต้องเอาไปเด้อรถเด้อ
โอ้
จะไปยังหมดจะไปยัง เขาซื้อมาให้ ฮะ เอาไปเลยค่ะ ลูกเด็กอยู่ไหมลูกมากันไหนลูกเอาเถอะ
เบิ่งพี่น้องลูกหลานจักคนหนึ่งสอง สาม สี่ห้า เจ็ดคนพี่น้องอยู่นำกันอีกสองคน สองคน ไปเล่น ยังขาดอีนาง อีนางไปเล่นกับผู้น้อยๆเจ็ดคนเฉพาะลูกหลาน หลายคน พ่อแม่ก็อบอุ่นไปนั่นแหละพี่น้อง ตัวเฮ็ดนะเนาะพี่น้องตัวที่เราเฮ็ดเฮือนเดี๋ยวนี้เราเฮ็ดของที่มีอยู่เนาะ ก็คือก่อตัวนี้นี่เพราะว่าเราได้โซ่ อันนี้มันเฮ็ดเสาเด้เราก่อก่อเข้าไปทางใน อันนี้มัน นี่เด้ ให้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวบัดบัดมันแล้วจะให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อีกเทื่อหนึ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ตัวนี้คือกันนี่พี่น้อง ใส่นี้ เพราะว่าเสริมให้เสามันใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเด้เครื่องตากพี่น้องฝนมันตกมาช่วงนี้เนาะ ฝนมันตกแห้งๆ นี่นี่ อันนี้ก็เป็นเสาโซ่ ใส่เครื่องกับเครื่องที่มีเฮามีอยู่นี่แหละ เพราะเครื่องมันแพงหลายเดี๋ยวนี้ อันโตหมดไปสี่ล้านห้าแสนทันตัวนี้ล่ะ นี่ๆพี่น้องสังเกตเห็นบ่ขอบมันนี่ ขอบมันตัวนี้ สี่ล้านห้าแสน ก็ถือสั้นเลยพี่น้องถ้าท่านใดเนาะเห็นอัน Oppo Reno หก ห้า จี เนาะก็ติดต่อหาบ่ใจได้เด้อ เดี๋ยวอยากเอามาใช้เพราะว่า มันเครื่องมันกระทัดรัดดีเดี๋ยวสิขึ้นรูปให้ว่าเครื่องเพ เป็นแบบใดเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อ ที่ให้เกียรติรับชมเนาะ คลิปบ่ใจเบิ่งแม่กะ นี่แหละตามภาษาผู้เฒ่า อีสังนี่แม่
เยอะมาก
เคี่ยวหมาก ผู้เฒ่า บูฮานพี่น้อง แบบนี้ละ เกี่ยวมากคือจังซั่นเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้เฮาตลอดเนาะ